สนุกมาก คู่รักวันเสาร์กับวันเสาร์เนี่ย สนุกเพราะอะไรเป็นขาลุยทั้งคู่ วันเสาร์กับวันเสาร์นี่นะกอดคอกันไปนะ เหมือนเป็นเพื่อนสนิทกันแล้วจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยก็ลุยด้วยกันไม่ย่อท้อคนเกิดวันเสาร์นะกับวันเสาร์ด้วยกันเนี่ยนะ เพื่อนจะบอกว่า ไม่ว่าชีวิตจะผ่านเรื่องราวหนักหนาสาหัสขนาดไหน เขาสองคนจะจับมือกันไปนะนะประคับประคองจนสำเร็จตลอดรอดฝั่ง อาจารย์ให้ เกิดเหตุการณ์ที่โอ้โหเลวร้ายที่สุดเลยโอ้โหขนาดที่ว่า บ้าน ไฟไหม้สงครามโลกสิ้นเนื้อประดาตัวแต่ถ้าเกิดว่าวันเสาร์กับวันเสาร์เนี่ย ยังเป็นคนรักกันอยู่แล้วจับมือกันไปนะ ตั้งต้นชีวิตใหม่ได้เสมอเพราะว่าความแข็งแกร่ง ของจิตใจนะความอึดถึกทนความจริงจังและไม่ย่อท้อต่อชีวิตของวันเสาร์สองคนมารวมกันเนี่ยนะ มันเอาชนะทุกอย่างคือพูดง่ายๆคู่รักวันเสาร์กับวันเสาร์นะทำได้ทุกอย่างเท่าที่มนุษย์จะทำได้ถ้าพูดให้ชัดอย่างนี้ คนเกิดวันเสาร์นั้นน่ะ เป็นคนที่มีศักยภาพในตัวเองสูงเป็นคนที่ทำอะไรที่มันยากลำบากหนักเหนื่อยมากเกินกว่าคนอื่นได้แล้วจะเกิดอะไรขึ้นด้วยคูณสอง อันนี้คือสิ่งที่ติดตัวแล้วก็จะเป็นไปอย่างนี้ตลอดชีวิตเลย ดังนั้นย้ำจริงนะวันเสาร์กับวันเสาร์เป็นคู่รักกันนะไม่มีอะไรมา ทำให้ รู้สึกว่าโอ้ยชีวิตมันลำบากไปต่อไม่ได้ไม่มี แต่มันก็มีจุดที่ เมื่อคบกันแล้วทำยังไงให้มันเหนื่อยน้อยลง เพราะอะไรเพราะวันเสาร์กับวันเสาร์เนี่ย พออยู่ด้วยกันเป็นนานๆเนี่ย มันจะมีอยู่สามข้อที่มักจะเกิดขึ้นแล้วมันทำให้ รู้สึกเหนื่อยใจอ่ะข้อแรกนะ ด้วยความที่วันเสาร์กับวันเสาร์อยู่ด้วยกันเนี่ย เป็นคนที่มักจะ จับแง่คิดในเรื่องของความเครียดมาคุยกันเยอะ มาคุยกันบ่อยจนไม่รู้ตัวบางทีก็เป็นความเครียดที่เป็นความเครียดธรรมดาบางทีเป็นความเครียดอันเกิดจากการมองบางสิ่งบางอย่างในแง่ลบ แล้วมันก็ไม่เตือนกันไง <laughs> ไม่ค่อยเตือนกันเอาวันนี้อาจารย์ถือโอกาสมาเตือนแล้วกันว่าอ๋อวันเสาร์นะถ้าเป็นแฟนกันนะ อยู่ด้วยกันนะ พยายามไม่พูดถึงเรื่องที่มัน เป็นเรื่องด้านลบเป็นเรื่องที่ความหลังฝังใจจำเพราะว่าพูด เมื่อไหร่ คิดถึงเมื่อไหร่ก็ทุกข์ใจเมื่อนั้น แล้วมันก็จะไปเจอปัญหาข้อสองคือ ทั้งสองคนน่ะเป็นคนที่ไม่เก่งในการที่จะ ไปหาอะไรที่มันเปลี่ยนบรรยากาศหรือว่าสุนทรีมากมายอ่ะก็มักจะทำอะไรซ้ำซากจำเจเบื่อเบื่อเดิมๆบางทีตัวเองอยู่อยู่เฉยๆตัวเองก็เบื่อแล้วพอไปอยู่คนรักทำไม ทั้งเราทั้งสองคนน่าเบื่อพอกันเลยคือ มักจะไม่ค่อยทำอะไรที่แบบ ไปหาความสุขอ่ะกิจกรรมที่มีความสุขร่วมกันมักจะเน้นเรื่องทำการทำงานวันๆก็ทำแต่งานคิดแต่เงิน มีความจำเจชีวิตมันก็แบบซ้ำซากอะเนาะดังนั้นวิธีการที่จะทำให้ความรักวันเสาร์กับวันเสาร์เนี่ย มันดีเนี่ยเราลองเปลี่ยนบรรยากาศ ลองไปสถานที่ใหม่ๆ ไปกินอะไรที่แปลกใหม่ไปสถานที่ที่แปลกใหม่ไปคุยไปคบไปหาไปดูอะไรที่มันไม่เคยเห็นไม่เคยดูโลกมันกว้างใหญ่อะเนาะบางทีไม่ต้องแค่ ไประดับโลกก็ได้ไประดับ จังหวัดที่เราไม่เคยไปก็ยังได้นะ หนึ่ง ไม่พูดถึงเรื่องเก่าเรื่องติดลบสองเปลี่ยนบรรยากาศแล้วสามเนี่ยนะที่สำคัญมากๆคือ วันเสาร์เนี่ยให้รู้เลยนะว่าอย่าพยายามไปเปลี่ยนความเป็นตัวของตัวเอง เพราะ วันเสาร์เนี่ย มันจะมีสิ่งที่ตัวเองยึดมั่นถือมั่นเป็นทุนเดิมใช่ไหม แล้วถ้าอยู่กับวันอื่นเนี่ย มันพอจะปรับจะเปลี่ยนกันได้เพราะว่า เหมือนกับ มีแรง มีแรงบันดาลใจอันเกิดจาก การที่เหมือนกับเขาเรียก เห็นความตั้งใจของ วันเกิดของคนอื่นๆอ่ะว่าเขามีลักษณะเฉพาะไง ก็ ลองปรับเปลี่ยนตัวเองเพื่อเขาได้แต่ถ้าวันเสาร์กับวันเสาร์อยู่ด้วยกันเนี่ยนะ ไม่ต้องพยายามปรับเปลี่ยนตัวเอง แต่ให้พยายามหาจุดร่วมกันไปเลย คือพูดง่ายๆเรา อยู่ด้วยกันใช่วันเสาร์กับวันเสาร์ใช่ไม่จำเป็นต้องไปเปลี่ยนตัวเองนะแต่พยายามหาสิ่งที่เป็นอุดมการณ์ร่วมกันเช่น เอาอย่างนี้นะ เธอนะจะทำงานหรือจะใช้ชีวิตยังไงก็แล้วแต่เราใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนะสองคนนะ แล้วเราจะสร้างบ้านด้วยกันอ่ะสมมตินะ เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นจะต้องมา ลงรายละเอียดก็ได้ว่า จะต้องทำแบบนั้นทำแบบนี้ให้ถูกใจจะกินจะอยู่อะไรนะตามสบายแต่ว่าให้มีเป้าหมายร่วมกันเฉยๆว่าเราจะสร้างบ้านด้วยกันตรงนี้ ก็พยายามกำหนดแค่เวลาหลวมๆเอาไว้ แล้วเวลาที่ต้องลงมือไปใช้ชีวิตไปทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ปล่อยให้เป็นอิสระ เพราะวันเสาร์จริงๆโดยพื้นฐานเนี่ยรู้ตัวอยู่แล้ว หรือไม่ว่าเป็นคนเรียบง่ายสบายคิดง่ายอยู่ง่าย แต่สิ่งที่ไม่เรียบง่ายและมีตรงกันแล้วก็ดีมากๆที่คนอื่นไม่มีก็คือ ความคิดใหญ่ การกล้าที่จะ เหนื่อย กล้าที่จะ ยาก แล้วก็ลำบาก คือหลายๆคนเนี่ยเวลาทำอะไรพยายามหาสิ่งที่ง่ายอย่างเดียวสบายอย่างเดียวแต่วันเสาร์ไม่วันเสาร์เนี่ยเป็นคนที่เข้าใจ ลึกซึ้งว่าอะไรที่มัน ยากลำบากเนี่ยสุดท้ายแล้วมันจะยิ่งใหญ่ คือพูดง่ายๆ เป็นคนที่ยอมที่จะใช้พลังงานออกไปให้เต็มที่ เราก็จะเจอคนที่มีอุดมการณ์เดียวกันแล้วก็มีพลังในระดับเดียวกันแล้วก็เคียงบ่าเคียงไหล่กันไปแล้วก็จะสำเร็จไปด้วยกัน สิ่งที่เราคิดเราวางแผนเนี่ยเราไปลุยไปทำได้เลยส่วนสิ่งที่อาจารย์จะช่วยเราเสริมเข้าไปได้เนี่ย อาจารย์สามารถทำได้สองรูปแบบถ้าใคร นึกอยากจะเสริมดวงชะตาความรักแบบพื้นฐาน ให้พอมีพลังประคับประคองให้อยู่ด้วยกันได้ตลอดรอดฝั่ง ก็ใช้ลักษณะของชื่อสกุลส่งมาให้อาจารย์ทำยันมหาเศรษฐีที่เป็นยันคู่รักนะยันคู่รักมหาเศรษฐีนั้นน่ะเป็นยันที่อาจารย์ลงชื่อสกุลไว้คู่กันใส่กรอบทองสวยงามนะเมื่อส่งไปให้เราแล้วเราก็ไป ตั้งวางหิ้งพระห้องพระนะทำการสวดมนต์นะบางคนวางหัวนอนวางในที่เก็บเงินนี่ก็ได้ เวลาที่เรามียันมหาเศรษฐีแล้วก็จะทำให้ได้เงินได้ทองเข้ามาแล้วก็สมัครสมานสามัคคีกันในระยะยาวส่วนใคร ที่มีความคิดว่า เราจริงจังกับคนคนนี้อยากจะอยู่กับเขาไปตลอดรอดฝั่ง อยู่กันสร้างตระกูลสร้างครอบครัวกันไปแล้วไม่อยากให้มีเหตุการณ์ที่รำคาญใจหรือมือที่สามเข้ามารังควาน ก็ให้แจ้งอาจารย์นะให้แจ้งทั้งชื่อสกุลทั้งวันเดือนปีถ้ารู้เวลาเกิดก็ส่งมาด้วยหลังไมค์นะอาจารย์จะมาสวดลงใน กะลาตาเดียวราหูคู่รักกะลาตาเดียวเนี่ยนะเมื่อเราอ่ะทำการสวดคู่กันไปแล้วเนี่ยครบเจ็ดวันเจ็ดคืนเนี่ยพลังจะเต็มที่พอพลังเต็มที่นะจะกลายเป็นว่าดวงคนสองคนจะค้ำคูณกัน แล้วปีไหนที่เขาว่าเป็นปีชงเป็นดวงตกอะไรก็แล้วแต่จะไม่เจอกับอาการชงอาการตกนั้นชีวิตนี้ที่เหลือของคนทั้งสองคนนะ ไม่ต้องไปแก้ปีชงไม่ต้องไปแก้ดวงตก ที่สำคัญมากที่สุด แล้วเราไม่ต้องกลัวเลยก็คือเวลาที่เราทำกะลาตาเดียวอ่ะ ให้อาจารย์สวด ดวงของเราทั้งสองคนครบเจ็ดวันเจ็ดคืนพลังเต็มที่แล้วเนี่ยดวงจะถูกยกสูงลอยขึ้นไปแล้วคนอื่นอ่ะที่ไม่ใช่คนที่ต้องมาทำกะลาตาเดียวกับเราเนี่ยดวงเขาจะไม่สูงมากพอที่จะมาสอดแทรกตรงกลางได้จึงกลายเป็นว่าคนที่ทำราหูกะลาตาเดียวให้เป็นคู่รักแบบนี้เนี่ยจะเป็นคู่ที่โดดเด่นสำเร็จเหนือใครไม่มีคนที่เป็นมือที่สามนะจะเข้ามาข้องเกี่ยวได้มันก็มีความสุขมันก็มีความสบายใจแล้วที่สำคัญนะพอคนเราพอมีความสุขความสบายใจแล้วเนี่ยไอ้เรื่องของการทำมาหากินหาเงินหาทองมันก็คล่องมันก็สะดวกใจใช่ไหมล่ะมันก็ไม่ต้องมานึกกังวลหรือว่า ไปคอยระแวงคอยยึดติดว่าเอ้ยเดี๋ยวใครจะมาทำให้คนของเราต้องสนใจหรือว่าแวกไปหรือเปล่าใช่ไหมนี่แหละเป็นที่มาที่อาจารย์อยากให้จับแง่คิดเอาไปปรับเอาไปแก้เอาไปทำแล้วถ้าเกิดวันหนึ่งเราอยากจะเสริมดวงชะตาความรักอยากเสริมแบบพื้นฐานหรือเสริมแบบชั้นสูงก็สามารถแจ้งอาจารย์ได้เช่นเดียวกันอาจารย์จะอยู่ตรงนี้นะคอยดูแลให้พวกเรามีความรักที่ตลอดรอดฝั่งให้มีความรักที่สุขสมบูรณ์มีความรักที่ไม่ใช่แค่รักอย่างเดียวรักแล้วต้องรวยด้วยรักแล้วต้องสำเร็จด้วยดังนั้นรู้จักจับแง่คิดรู้จักไปแก้ที่หลักเหตุผลตามจุดที่อาจารย์บอกก่อน อยากเสริมดวงชะตาความรักก็แจ้งอาจารย์ได้อาจารย์ ขอให้คนที่ฟังอาจารย์ขอให้คนที่ได้มีความรักนะได้มีความสำเร็จได้มีความร่ำรวยแล้วก็มีความสุขที่สมบูรณ์แบบวันหนึ่งจะเป็นวันที่เราเนี่ยได้รับทุกสิ่งทุกอย่างก็ขอให้วันนั้นมาถึงโดยเร็ว